อย่าดันกันนะสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอทางขอทางด้วยค่ะ
มาแล้วเหรอ
ตามหานะ
ในที่สุดก็มาแล้วช่องวัน
ใช่ ตามหาช่องวันเหรอ
แล้วมัน แล้วมันต้องตามหากันขนาดนี้เลยเหรอ
ตามหาตลอดเลยคิดถึง
โอเคไหมคะ
หากันจนเจอ
อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้วันนี้มาโชว์หวานเลยงานรณวี
ครับผม ก็วันนี้ก็สนุกดีครับ วันนี้ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมก็ขอบคุณแบบรมรวินด้วยเพราะว่าวันนี้เขาก็จัดแบบว่าเป็น grand opening พรีเซนเตอร์คนใหม่เออแล้วก็แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ก็เลยจัดเพลงหวานๆมาเลย
ก็จัดเพลงหวานๆเลย
เขาเรียกว่าเป็นแห่งความรักด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึงเนี่ยเทศกาลเทศกาลปีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรักอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่โสดเองอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรเขาบอกว่า ไม่มีแฟนไม่เป็นไรหันมาข้างก็ยังไม่เจอใครอยู่ดี
เอ้าแรงมาก
แต่
โอ้ยอย่าไปช็อตเขา
แต่หันไปในหน้าจอจะเจอพวกเราสองคน
เออจริง
คอยรักแฟนคลับอยู่แบบนี้นี่
นี่เขาก็มาดูต้าห์อู๋ออฟโรดหวานกัน
เต็มไปเลยเต็มเลยวันนี้
ก็วันนี้วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศที่เดือนแห่งความรัก ซึ่งซึ่งเอาจริง ๆ เดี๋ยว
เลย
ยังไง
ฮะไม่ใช่อะไรรู้สึกว่าเราเราวันที่สิบสี่อ่ะผมแบบว่าเป็น feel แบบว่าผมอยู่นู่นไง
อยู่ไหน
ใช่เขาอยู่เขาอยู่เกาหลี
อยู่เกาหลี
ไปทำงาน
ใช่ไปทำงาน
ไปคนเดียว
เราบินตามไหม
ใช่
ผมก็ทำงานเหมือนกัน แต่ผมมาทำงานแบบว่าตอนวันที่สามคืน
ใช่ก็เลย
ก็อยู่คนเดียวครับเกิดเลยต้องอยู่แบบพี่เบิร์ด
เอารู้ได้ไงว่าจะอยู่คนเดียว ไม่วันนี้ก็เลยมาเหมือนเป็น feel แบบว่าเรามาแบบ pre วาเลนไทน์ก่อนให้กับแฟนคลับ ใช่
ให้แฟนคลับ
ต้องควงคู่ฉลองก่อนไหม
ไม่เหมือนกันครับ ผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ
อันนี้บอกเขา
แหม ถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมผมงอนนะครับ ถ้าย้อนกลับไป สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีผมเลย
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เออเอาละผมจะงอนแล้วงอนแบบจริงจังด้วยเออเสียใจแล้ว
ต้อง
จริงๆอ่ะสิบสี่มีงานเข้ามาผมไม่รับนะ
เออ
เพราะอะไรเพราะอะไร
อะไร
อ่าติดงานเหมือนกันครับ
นี่ไงมันมีงานอื่นแล้ว
เอาใหม่ว่าสรุปได้อยู่คนเดียวไหมวาเลนไทน์ปีนี้
ผมไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้
ไม่รู้จริงๆแต่ว่าเบื้องต้นก็เอ่อเตรียมแมวเอาไว้ครับ
ว่า
ก็เตรียมอาหารไว้สำหรับคนเดียว เตรียมอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ทำให้ตัวเองเหงา
นี่พี่บอยถกลเกียรติเขาสอนครับว่าว่าอย่า
อย่าพูดอย่างนั้น
อ๋อ
อายเขา
อ๋ออย่าเลยฮะ
สงสารพี่บอยเขา
อ๋อโอเค ครับก็รอดูครับรอดูครับ
แต่น้องไม่อยู่ไม่ใช่มาไปเซอร์ไพรส์เขานะเราอะ
ผมเนี่ยนะครับ
บินตาม
โอ้
ไม่น่าทันครับ บินไปน้องน่าจะบินกลับมาพอดี
อ๋อวิดีโอคอลไหม
อืม
เออ
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเขามีกำลังใจแต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
เออ
จะเหงาไหมคะจะเหงาไหม
จะเหงาไหมโอ้ยเหงาอยู่แล้วครับ ต้องมีคนบอกว่าซื้อตั๋วมาด้วยหรือเปล่า
โอ้ย
มีแน่นอน เพราะเห็นแฟนคลับหลาย ๆ ท่านซื้อตั๋วตามไปแล้ว
เออเพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าเวลาเราไปต่างประเทศไป fan meet อะไรเงี้ยครับก็จะมีแบบมีทีมงานไปด้วยมีพี่ต้าห์อู๋ไปด้วยแต่พอรอบนี้ไปแบบเขาแบบโอ้โหทีมงานไปน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆก็
เออ เออ
อ่า
ก็เหงาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ไหนลองบอกออฟโรดถ้ามี
มันเหงาขนาดไหนเพื่อต้าห์อู๋เขาได้แบบเปลี่ยนใจตามไปเออ
เออถ้ามีพี่ต้าอู่ที่นู่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
เออเผื่อเขาบินตามไปวันที่สิบห้า
เออในรูปแบบ
ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นนะฮะก็เหมือนแบบไปออนเซ็นด้วยกันอะไรอย่างงี้
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล งั้น cancel งาน สิบสาม
เอ้ย
เอ
สิบสี่เช้า
อ
กล้ากล้าจริงหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าที่
เราเล่นเราเล่นครับ เราเล่น
ที่ ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้มีหิมะตกด้วย
เออใช
เออ
เออ่ใช่
อ่าผมไม่เคยเอาจริงๆผมจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแสดงว่าเขาจะไม่ได้ไปดู First Snow คนเดียว
เออเออ
เออ ไม่ไม่ใช่ First Snow แล้วป่ะ
First Snow ของ you ไง
ออฟออฟ First Snow ของผมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
First Snow ของผมคือผมแบบไม่เคยเห็นหิมะจริงๆมาก่อนอะเคยไปแต่แบบ feel แบบสวนสนุกแล้วเราเข้าไปแบบไปบ้านหิมะแล้วเรา
อ่า
แบบ
อาดี
Dream World
เอออะไรอย่างงี้
เบอร์
สรุปอยากให้พี่อู๋ไปด้วย
เมื่อกี้
ใช่อยากไปเห็น moment ครั้งแรกด้วยกัน
อุ้ย
ออนเขาสี่ออนเขาสี่ออนเขา
เบะเขาเบะ
ไม่เป็นไร
สี่
เอางี้
คือเขาทำงานกันทุกวันขนาดนี้เงินเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนคือตั๋วไปเกาหลีบิน
นู่นนู่น
first class นี่คือธรรมดา
สบายสบายเนาะ
คือขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะไม่มีเพราะ
เออ
ขนเพราะว่าเลเซอร์ไปหมดแล้ว
ไม่มีผลนะ
คนนั้นแค่ไม่รู้ผมเลเซอร์ไปหมดแล้ว
แรงมาก
อันนี้ก็คือเรื่องจริง
เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับแทบขึ้นใหม่มายากมาก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะฮะมาได้ที่นี่เลย
เออ
เอาเมื่อกี้ที่เมื่อกี้บอกว่าเลยนะไปออนเซ็นกันมาสองคน
เออ
ครับ
เป็นยังไงครับบรรยากาศ
ออน
เป็นยัง
<laughs> ไม่
เซ็น
ไงนะ
แต่ว่ามันคือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่า
ต้องถามคน
ว่า
<laughs> มันมันมันมีคนอื่นมันเลยรู้สึกแบบ
ชวนดีกว่า
อ๋อมันไม่ใช่แบบไปเว
ใช่แต่
อ๋อ
เออ
ว่าแต่ว่าคนมันน้อยมาก เพราะว่าเราไปอยู่ที่นอกเมืองโยโกฮาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันได้บรรยากาศดีมาก
คนน้อยมาก อืม
แล้วมันเขินกันเองไหม
มันไม่เขินอยู่มันเขินคนอื่นมากกว่า
ไม่เคยคนอื่นมากกว่า
มันวาวไหมคะวาวไหม
ว้าวมัน
เหมือนไปออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยวาว
ว้าวอะไร
พี่เขา
บรรยากาศ
ผมว่าคนอื่นเขา
แกล้ง
บรรยา
ว้าวผมมากกว่าฮะ
โอ้
มันเป็นยังไงครับเราเป็นยังไงเราเป็นยังไง
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขาพูดไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นเขาพูด
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นคนญี่ปุ่น
ออฟโรดรีวิวหน่อย
เออ
บรรยากาศมันเป็นยังไงบรรยากาศ
คือ ขายของนี่เรื่องขายของนี่อย่าให้พูดนะอย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด
อ่าเมื่อกี้บอกว่า
พี่ผมจะบอกความแสบของเขา
เออ
คือเราไปไปแบบไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหมมันจะอุณหภูมิแบบมันจะค่อนข้างแบบร้อนๆอุ่นๆเขา
อย่าไปพูดเยอะ
เป็นยังไงครับเออ
แกล้งเขาแกล้งผมเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาแบบเขาตั้งเขาตักน้ำแล้วก็แบบราดน้ำเย็นมาที่ฝั่งผม
ใช้ลานน้ำเย็นแกล้ง
อ่า
คืออากาศมันหนาวมาก
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่า <laughs> พวกผมมาเสียงดังมากไปถึงว่าไปแล้วแบบอาย
คนอื่นคนอื่นเขานั่งกันนิ่งๆ
คนอื่นเขา มันเป็นบรรยากาศที่เงียบมาก แต่มีเสียงแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
เสียงแปลก
แบบ เสียงผมเสียงดังมากใช่
หัวล้อเสียง
แล้วก็รู้สึกว่า คือมันเป็นบรรยากาศที่จั๊กจี้นิดนึง
เฮ้ย
ใช่ครับ
แต่ผมประทับประทับใจเขาอย่างหนึ่งนะ
ๆยังไงคะ
คือตอนไปนวดคือเขาบอกแล้วว่าแบบนวดได้แค่คนเดียวเราอาจต้องมีไปทานข้าวต่อ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขายอมแบบเขาไปเข้าไปนวดแล้วผมก็แบบเออไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไรเขาก็แบบมามาเดี๋ยวพี่ให้เราไปนวดเพราะว่าผมบ่นว่าผมปวดหลัง
เขาเหงาไง ส่วนผมไปนอนห้องหิน
<laughs> ส่วนเขาไปนอนห้องอีก
ปวดคอมาก
อีกอันหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไปนอนห้องอีก
ห้องหิน มันเป็นห้องหิน เขาเรียกว่าห้องหิน สปาหิน
อืม
ครับ
ไอ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็เป็นห่วงเขานะ แบบว่าเราไปนู่นคนเดียวแล้วเขาจะอยู่คนเดียวยังไงอ๋อไม่ใช่เขาไปที่ที่สบายกว่า
เออ
แต่ไม่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่หมายถึงว่ามันเป็นความประทับใจตรงที่ว่าเขาเสียสละให้ให้ผมได้ตลอดอะไรอย่างงี้
สบายปวดคอมาก ปวดคอมาก ใช่ แต่เขาอยากทำอะไรเขาอยากไปวิ่งก็ไปด้วยช่วงนั้นขนาดป่วยนั่นน่ะ
โอ้ย
อืม
เออ
ภาพรวมก็ฟินนะเนาะออนเซ็น
ทุ่มสุดตัว
มันก็มันก็ฟินครับมันสบายตัว
สบายสบายพี่ถือว่าไปพักผ่อน
สบายตัวใช่
แต่เราไม่เขินกันเลยเหรอแบบวิ่งต้องแบบ
เออว้าวอะไรอย่างเงี้ยโชว์
ขืนนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะพี่โอ้โห
Amazing อะไรอย่างเงี้ย
รู้จักกันมาสี่ปีแล้วนะฮะสี่ปี
เออ
เออ
กว่านี่ก็คือมัน
ก็แสดงว่าทุกซอกทุกมุมเห็นหมดแล้ว
เอามันจะเขินตอนหน้าคนอื่นมากกว่า
เอ
เอาเหรอ
ใช่
อ
มันแบบมัน
เออ
ถามว่ามันจะเขินไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนความเขินครับ
เออ
เออ
เราเปลี่ยนแค่มุมมอง
ให้เป็น
เป็นความขิงเหรอคะ
เป็นอะไรอ่ะความขิงเหรอ
เป็นความขิง
เออ
เราจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันที
เออแล้ว
คือเราเราไม่
เราขี่เขายังไงขี่เขายังไง
ขิงยังไงเรามีอะไรให้ขิง
ก็ไม่เห็นขิงเขานะวันนั้นอะ
มีมีอาทิเช่นไหม
ไม่เรา
เรามีอะไร
อาทิเช่น
เรา
ขิงเขา
เออ
Hello I'm from Thailand
เออ
ก็ประมาณหนึ่งครับ
แล้วของออฟรถแล้วคะ
เออ
ครับ
เอาตัวขิงมีมีอะไร
ไงคะ
ไม่ให้ให้เขาขิงเป็นคนเดียวฮะ
ขิงไหม สรุปอะไรดีสุดตอนออนเซ็นอ่ะ
ครับผมว่าอ่าผมให้ตอน ตอนแช่บ่ออะ
บ่อบ่อ
เออ
แต่ว่ามันจะฟินกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปบ่อแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ
บ่อ บ่อน้ำเย็น ธรรมชาติจริงๆอยากไปเนาะท่ามกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นแบบวิว จริงถ้ามีเวลา
ไว้ปีหน้าปีหน้า
ถ้ามีเวลาไปเที่ยว
คือรอบหน้าแล้วต้องต้องรัดคิวแล้วรอบหน้า
รอบนี้แหละครับ
ใช่เพราะว่าไปญี่ปุ่นผมก็ชอบฉ่ำมากเหมือนกัน
อืม
เออเขาช็อปเยอะมาก
อืม ชอบมาก
ต่างกับผมเลยรอบนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่ได้ใช้เงินเลยเพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไร
อืมเพราะเขาไปซื้อมาหลายประเทศแล้วไง
แล้วซื้ออะไรให้เขา
เออผมเป็นประเทศแรกที่ไปซื้อ
แล้วซื้ออะไรให้เขาไหมอ่ะ
ซื้อไปแล้ววันเกิดเขา
อ๋อ
เออวันเกิดให้อะไร
ใส่มาอวดหรือยัง
ยังยัง
เออวันเกิดให้อะไรให้อะไรวันเกิดให้อะไร
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปลงดีกว่า
เออสรุปเออสรุปให้อะไรอ่ะสรุปให้
เอาเหรอ
สร้อยสร้อยเล็กน้อยๆน่า
อะไร
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะคะ
รักน่ารัก ใช่ครับ เจ็ดหลักแล้วครับไม่หลักครับ
เจ็ดหลักเลยเหรอ
นับหลักทศนับหลักทศนิยมไปสามหลักได้เจ็ดพอดีครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะ
เออ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากซื้อสร้อยให้เขา
คือผมรู้สึกว่าจริงๆซื้อแล้วอยากให้ใส่ได้บ่อยๆพวกอ
เออ
c เซสซอรี่มันอยู่กับเขาแล้วมันอยู่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกสร้อยพวกอะไรมันถ้าเสื้อซื้อแล้วครั้งหนึ่งมันก็จบหรือว่าแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ยพวกสิ่งที่มันซื้อแล้วใช้ได้บ่อยๆแล้วเป็นมูลค่าเพิ่มไปนานๆอ่ะผมรู้สึกว่าซื้อเขาเก็บไว้เขาไม่ควรแบบ
เออ แล้วสร้อยมันพิเศษยังไงบ้าง
สร้อยอะไรคะทองคำมูลค่าเพิ่ม
เป็นสร้อยทองหรือเปล่าคะทอง
สร้อยทองไหม
มูลค่าเพิ่ม
เป็นสร้อยทองตี
เออ
ทอง
โป่งครับ
สิบบาทเนาะ
บาทเดียวฮะ
เอาเอาดีๆเอาดีๆ
ไม่ถึงบาทด้วย
เออเอาดีๆ
เออ
ก็สร้อยนะสร้อยอ
เป็นสร้อยอะไร
c เซสซอรี่น่ารักน่ารัก
เป็นเป็นเป็นคู่กันหรือว่าคนเดียว
ผมมีผมมีเป็นข้อมือนี่ครับผม
นี่ไงเออ
อ่ะเป็นไงครับชิ้นนี้เราปลื้มไหมครับชิ้นนี้
แบรนด์นี้
โอ้จริงๆชิ้นไหนก็ปลื้มครับ
ชอบยิ้ม
อยู่แล้ว มันคืออะไรที่เขาซื้อให้แล้วมันมันก็คิดว่าเขาคิดมาดีแล้วเพราะเขาก็เป็นเจ้าพ่อแห่ง
เออ
accessory
อ่า
นี่ถ้าถ้าเห็นนะติดตามในแบบ ไอ จี เขาในแบบในโซเชียลมีเดียเขาอ่ะเขาเป็นคนที่อินกับการซื้อเครื่องประดับ
เออ
อ่าดูแต่ละอย่างไม่ซ้ำ ผมมีตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมยังมีแค่อย่างเดียวเองแค่เรือนเดียวเขามีแบบโอ้โหประดับนู่นนี่นั่น
เออ เต็มตัว
ของแฟนคลับทั้งนั้นแหละ
ตั้งเท่าไหร่ โอ้โห
ที่ไม่ไม่อะไรจะเป็นอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว
นี่แต่
แล้ววันเกิดเราให้สร้อยวาเลนไทน์นี้ให้อะไร
ยังไม่อยู่มันจะอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีแบบให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
ก็บินไปหาจบจบ
อะไรนะครับ
ให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
จริงๆคิดไปแล้ว
เฮ้ย
เออ
เจ็ดหลัก
ไม่
เฮ้ย
<laughs>
อีกสักเส้น
ไม่แต่ว่าผมเป็นคนแบบนี้นะผมเป็นคนแบบไม่เอาไม่เอาเงินผมอะ
อ่า
เออ
ถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าจะทำอะไรแบบ มัน experience มันดีกว่า
อืมประสบการณ์ครับ
มัน มันเลยตรงกับในสิบสองราศีว่าที่บอกว่าได้แฟนรวยเวอร์ราศี
หมายถึงราศีใคร
อืม
โอ้ยพี่ดูรายการด้วยนะเนี่ย
ออฟโรดเออ
อุ้ยเขินติดตาม
เออ
เออ
เขาบอกจะได้แฟนรวย
ราศีใดแต่ไม่ใช่ราศีเรา
อ้าว
ราศีอ้าวสรุปไม่ใช่
เออ
ของของของคนอื่นใช่
ราศี
ของคนอื่น
อันนี้พี่พี่อ๋องพี่อ๋อง
ของคนอื่นพี่อ่องได้ไป
แต่เขามองว่าแบบเรารวยไง
พี่อ๋องได้ไป
เออ
รวยเวอร์
ผมเหรอครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
พูดถึงการทำงานเยอะแต่ว่าเช่นเดียวกันผมก็ดูแลคนเยอะดูแลคนเฒ่าคนแก่อาม่าอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
นี่เพิ่งทำบ้านเสร็จย้ายบ้านไปทำสตูทำให้หม่าม้าหม่าม้าเลิกเล่นงิ้วแล้ว
ถูกต้อง อื ม อืม
ใครอยากเล่นงิ้วหรือสนใจอะไรรายการช่องไหนนะหม่าม้าผมนะ
อ่า
รู้เยอะ
ขายของขายของ
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนกับหมา
ขายงานเพิ่มให้หม่าม้าด้วย
ขายของให้มามา
ใช
เออ
แล้วหม่าม้าตลกมากขยันทำงาน
่
เออ
ไม่มีโรคอะไรเลยความดันไม่มีหกสิบห้าแล้ว
หักหักเปอร์เซ็นต์มามาหรือเปล่า
ประกันเขาหักอยู่แล้วฮะ
<laughs>
ทำบ้านไปทำบ้านไปห้าแสนเนี่ยบอกว่าหม่าม้าหักเงินมาคืนผมนะ
เออ
ไม่ได้ให้นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้กลับมาแบบเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เออ
แบบการทำบุญที่ดีที่สุดคือให้พ่อกับแม่นี่แหละ
ใช่ให้อยู่แล้วแต่เอา
นี่
อันนี้คือล่าสุด
คืน
<laughs>
เหมือน
ล่าสุดคือทำบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าแบบว่าคือพอคนเกษียณแล้วอะครับสิ่งที่เขาอยากทำคือเขาไม่ได้อยากได้เงินเฉยๆอะ
อ่า
เขาคงอยากมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มีอะไรทำ community
เราเลยรู้สึกว่าแกล้งเป็นภาระให้เขาหน่อยดีกว่า
อืม
อุ้ยเป็นหนี้อะหม่าม้าทำงานหาเงินให้ลูกหน่อย
โอ้โห
เออ อ่า
ก็คือแกล้งอยู่นะตอนนี้
แกล้ง
แกล้งอยู่
อ่ะอย่างนี้หม่าม้าก็รู้แล้วสิ
ใช่
เอาเอาเออ
มามารู้แล้วนะ
ใช่ นี่ไงหมาม้าดูอยู่ อ่ะ จบแล้ว
มามารู้ละ
เราไปหลอกแม่เราเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไป
ไปลอง
เขาไปบอกอย่างอื่น
เหมือนกัน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
นะครับ
ะ
ับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ